สวัสดีค่ะ มาพบกับ Beersiri Channel อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะมาแบบหน้าเต็มนิดนึงนะคะ เนื่องจากก็ห่างหายกันไปนานมากนะคะ เพราะว่าเรียนหนักเอยงานเยอะเอยนะคะ ก็เลยแบบห่างหายไปนานจริงๆ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยกลับมาทั้งทีไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบีมาแต่งหน้าในเทศกาลฮาโลวีนนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่งยังไงเนี่ยทุกคนก็คงเห็นบนปกคลิปแล้วเนาะ ซึ่งเบียร์ก็ inspire มาจากคลิปของคนคนนี้นะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้ในวิธีของเบียร์ด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยไปติดตามกันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการแต่งหน้าของเราวันนี้นะคะ ก็จะเหมือนของคลิปปีที่แล้วเป๊ะเลยนะคะ ปีที่แล้วเบียร์ก็ทำนะคะ ทุกคนสามารถกลับไปดูได้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะ โอเค ชิ้นแรกนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือทิชชู่นะคะ ทุกคนหาง่ายมากนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นอุทัยทิพย์เอามาไว้ทำเป็นเลือดนะคะ อันนี้ก็ของขวดปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ใช้อีกเลยหลังจากเอามาทำเลือดเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กาวติดขนตานะคะ แล้วก็เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ อันนี้ซื้อมาจากเซเว่น กระปุกละ 16 นะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน 20 บาท หลอดละ 20 นะคะ อันนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้กาวไหนดีนะคะทุกคน และชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ ใครมีกรรไกรเล็กเนี่ย เบียร์แนะนำใช้กรรไกรเล็กน่าจะสะดวกกว่านะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้แบบเมคอัพเรามาช่วยให้แบบแผลเสมือนจริงมากขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะมีอะไรบ้างเนี่ยเบียร์ก็จะอธิบายในขั้นตอนวิธีการทำต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ
อันดับแรกนะคะก็ทากาวไปที่คอของเราเลยนะคะ ซึ่งกาวที่เบียร์เลือกใช้เนี่ยเบียร์ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ เพราะว่ากลัวกาวติดขนตาจะไม่พอนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ฉีกกระดาษทิชชู่ให้มันเป็นขนาดพอดีแผลนะคะ แล้วก็แปะลงไปเลยนะคะ แปะจนสุดคอของเราเลยนะคะ แล้วเราก็จะแปะทิชชู่เนี่ยหลายๆชั้นเลยนะคะ ซึ่งการแปะแต่ละชั้นเนี่ยเราต้องรอให้ทิชชู่แห้งก่อนถึงจะทากาวอีกชั้นหนึ่งทับไปแล้วค่อยแปะทิชชู่ทับไปนะคะ แต่ละชั้นเนี่ยต้องแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยทิชชู่มันจะเปื่อยได้นะคะ จากประสบการณ์ตรงของเบียร์เลยนะคะ เราก็ทาไปแปะไปเป็นชั้นๆนะคะ ซึ่งเบียร์ไม่แน่ใจว่าเบียร์ทำประมาณกี่ชั้นนะคะ น่าจะประมาณ 5-6 ชั้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้รองพื้นเบอร์ปกติของเรานะคะ ทาไปที่ทิชชู่เลยนะคะ ย้ำว่าทิชชู่ต้องแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเปื่อยได้นะคะทุกคน จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็น contour นะคะ มา contour บริเวณรอบๆแผลของเราให้มันกลืนกับสีผิวของเรามากขึ้นนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นการตัดแผลของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยต้องมีความระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้อันตรายมากๆเลยนะคะ สังเกตเห็นไหมว่าแผลของเบียร์เหมือนมันจะหลุดออกมาเลยนะคะ เพราะว่าเบียร์คิดว่ากาวลาเท็กซ์เนี่ยไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แนะนำให้เป็นกาวอย่างอื่นมากกว่า อาจจะเป็นกาวติดขนตาน่าจะติดทนกว่านะคะทุกคน จากนั้นเบียร์ก็จะใช้บลัชออนสีชมพูผสมสีส้มนะคะ มาปัดๆให้มันเหมือนกับว่าผิวเรามันอมแดงๆเหมือนแผลนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้ลิปสีแดงนะคะ เพื่อนๆอาจจะเอาสีที่มันเหมือนเลือดกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ของเบียร์มันจะหมดนะคะ ทุกคน มาทาบริเวณข้างในแผลนะคะ แล้วก็จะแทบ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 ไปบริเวณแผลให้มันเหมือนกับเลือดเรามันเลอะนะคะ จากนั้นเนี่ยเบียร์ก็จะใช้เป็นอายแชโดว์สีดำทาเข้าไปในแผลนะคะ ให้มันเหมือนแบบเลือดเราเป็นสีเข้มมากขึ้นนะคะ แล้วเบียร์ก็จะใช้ลิปมาเก็บรายละเอียดให้เหมือนเลือดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้อุทัยทิพย์มาช่วยด้วยนะคะ แล้วเบียร์ก็เทอุทัยทิพย์ตอนนั้นถ่ายไม่ทันนะคะ ทุกคน ให้มันเหมือนเลือดเรามากขึ้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างเอ่ย ส่วนตัวเบียร์นะ เบียร์ว่าโอเคนะคะ ได้เลยนะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้นะคะ ก็เนียนอยู่นะคะ ก็คือตอนที่เบียร์ใกล้จะทำเสร็จนะคะ เบียร์ก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเบียร์ใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ มาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงให้มันแบบเหมือนสีผิวเราอะทุกคน blend blend เกลี่ยเกลี่ยไปนะคะ ให้มันแบบเหมือนผิวหนังเรามากขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลอนๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการแต่งหน้าฮาโลวีนแบบคอขาดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าสงสัยขั้นตอนไหนอะไรยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเบียร์ได้เลยนะคะ เพราะว่าเบียร์คิดว่าเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบหาง่ายมากนะคะสำหรับเครื่องสำอางเนี่ยเบียร์ก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะแต่งตามกันได้แบบสบายเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยทุกคนขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เบียร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอให้ทุกคนมีความสุขในวันฮาโลวีน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย